มีโดนอีกแล้วอ่ะ
Mark ดิ mark ดิ ที่กูบอกอะ จุดเราอะก็ mark ดิ เวลาจกให้ mark ตรงที่กูบอกอะ
กูมา
นี่แหม
แล้วกูมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว
mark เองก็ได้
มาเต็มระบบอะไรอีก
รัดเข็มขัด
นั่นละ มาเต็มระบบก็มาวะ เบาเบา เบา
ไม่ต้องงงไอ้สัตว์
ไม่ต้องงง ให้วิให้วิให้วิมันไปให้วิเติ้ลไปให้วิอู้
ไม่ต้องงงไม่ต้องงง ไม่ต้องงงไม่ต้องงงนะจ๊ะ เฮ้ยไปนี่ไหมเลเบลไหม
เออรีวิวเลย เอาไปเก็บ
mark level mark level
นี่เดี๋ยวไปเอาปูนอยู่อันนี้ก่อน
mark level
อยู่กระดาษก่อน กระดาษบนเลย
ไม่ต้องงงไม่ต้อง
พวกผมโดนสามหลุดว่ะ